ในส่วนของตัวยางนะคะ เวลาเราดูเนี่ยเราจะดู cycle เนี่ยใน time frame ที่เป็น time frame week นะคะ เราก็จะเห็นว่าในส่วนของตัวยางเนี่ยตอนนี้ ลงมานะคะ ก็คือเขาขึ้นไปเนี่ยก็คือทำแค่ในส่วนของตัว wave 3แล้วก็ลงมาทำ A นะคะ ณ ปัจจุบันนะคะใน time frame ที่เป็น time frame daily chart เนี่ยก็มองว่าเป็นการเด้งขึ้นไปทำในส่วนของตัว wave ที่เป็น wave B นะคะ โดยมีเงื่อนไขนะคะ โดยมีเงื่อนไขว่าถ้าเบรก 275 ขึ้นไปได้นะคะ 275 เยนขึ้นไปได้ เราถึงจะมองว่าเขาขึ้นต่อ แต่ถ้าเบรกขึ้นไปไม่ได้เนี่ย มุมมองตอนนี้มองเป็นลักษณะของตัว wave ที่เป็น wave B มากกว่านะคะ ให้น้ำหนักในส่วนของตัว wave B ก็คือเด้งขึ้นมานะคะ เด้งขึ้นมาเพื่อที่จะลงต่อนะคะสำหรับภาพของยางณปัจจุบันนี้นะคะ
โอเคนะโอ้โหนะ
โอ้โห
ตัวนี้ก็เป็นพวก
อืม
commodity เนาะราคาก็วิ่งขึ้นแล้วก็ยังคงวิ่งขึ้นอย่างแรงด้วยนะผมมองว่าตรงนี้มีโอกาสสูงมากนะครับว่ายังอยู่ในฝั่งของ wave 3อยู่เลยนะครับ ตัวราคาเนี่ยจริงๆแล้วการ trailing ของ wave เนี่ยถ้าเรา trailing ฝั่ง low อ่ะมันต้องห้ามหลุด233นะแต่ด้วยความที่มันไกลไปเราก็อาจจะ trailing ที่บริเวณตัวกลุ่มเมฆนี่ก็ได้ประมาณสัก264นะครับจนถึง276นะครับก็จะเป็นโซนแนวรับที่ไม่ควรจะย้อนกลับมาต่ำกว่านะครับในฝั่งของตัวยางนะครับนะ264 276โซนแนวรับนะตรงละแวกนี้นะครับนะเดี๋ยวถอยลงมาก็ถ้าไม่หลุดก็ไม่มีปัญหาอะไรก็จะเป็น ย่อเพื่อขึ้นต่อนะครับสำหรับตัว ยางนะครับ
คือต้องบอกว่าตัวยางพาราเองเนี่ยคือภาพของตัวยางพาราเห็นว่าการเพิ่มขึ้นของตัวยางพาราเนี่ยผมจะให้ดูภาพใน time frame ที่ใหญ่กว่านี้นิดนึงนะ ถ้าเราเห็นอย่างนี้ตัวยางพาราเนี่ยนะครับมีภาพของเทรนเนี่ยช่วงนี้ครับเป็นเทรนขึ้นที่ค่อนข้างจะแข็งแรงเลยนะครับนะจากการที่ภาพของเขาเนี่ยเป็น sideway มานานนะครับเป็น sideway มานานเวลาเราดูตัว volume เห็นว่าไอ้เส้นที่ขีดขีดตรงเนี้ยครับเป็นเส้นที่เคยมีการเทรดเยอะนะ ในอดีตคือบริเวณตรงนี้เป็นบริเวณที่ มีนัยสำคัญ กับราคาคือปริมาณซื้อขายเนี่ยมีนัยสำคัญกับราคา ก็คือตรงนี้เป็นจุดที่มีการซื้อขายเยอะผิดปกติ ผมไม่รู้ว่าเขาเทียบเคียงกับอะไรแต่เราอ่านจากกราฟว่าตรงบริเวณนี้เคยมีคนติดที่ราคานี้เยอะและเคยมีคนซื้อที่ราคานี้เยอะ อย่างถ้าเราถอยกลับไปในระดับ weekly เราเห็นเลยว่าไอ้เส้นสีแดงๆซึ่งผมเรียกว่า POC คุณเห็นว่า POC ทำงานค่อนข้างดีเลยคือ จากเดิมเป็นแนวต้านทำหน้าที่เป็นแนวรับนะตรงนี้คือต้านอยู่ต้านต้านต้านแล้วก็รับแล้วก็รับคือบริเวณตรงนี้ค่อนข้างมั่นใจว่า ตัวยางพาราเนี่ย จากแนวต้านทะลุขึ้นไปทำหน้าที่เป็นแนวรับ ทำให้ตัว POC ที่ใช้เป็น แนวรับแนวต้านเนี่ยส่งสัญญาณบอกเราว่ายางพาราเนี่ยรอบนี้ก็คือรับอยู่เป็น double bottom คือสามารถถ้าเกิดเรามอง pattern เนี่ย pattern มันก็จะช่วยให้เราอ่านเกมในระยะไกลๆว่าในภาพของ weekly ครับ price pattern มันส่งลักษณะของอาการของราคาเป็นยังไง โดยอาการของราคาที่ผมเอามาจับผมใช้พฤติกรรมของตัว volume ที่มีคนติดเยอะนะนั้นเมื่อไหร่ที่ตรงราคากับ volume ที่มันมีการเชื่อมโยงกัน หรือเราเรียกว่ามันเป็นการ cluster กัน แสดงว่าแนวรับตรงนี้เป็นแนวรับที่แข็งแรงมากๆ และเป็นแนวรับแนวต้านที่ใช้งานได้ดีกว่าแนวรับแนวต้านในเชิงราคาเพียงอย่างเดียวนะครับหลายๆคนเนี่ยจะใช้แนวรับแนวต้าน เช่น High หรือ Low เดิม หรือเป็นค่า EMA 200 EMA 89 นะครับ หรือใช้สัดส่วน Fibo ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนะครับน้องอีกมันมาจากตัวราคาเพียงตัวเดียว แต่ถ้าเกิดใครที่เข้าไปดูว่าเฮ้ยรอบขึ้นรอบลงของแต่ละรอบ cycle ของตลาด เวลาเราหารอบขึ้นรอบลงมันไม่ได้ยากเลยคือ รอบขึ้นก็คือราคาขึ้นไปทำ high รอบลงคือราคาลงมาทำ low รอบขึ้นไปราคาขึ้นไปทำ high เวลาเรามองคือรอบนี้คือรอบซื้อ รอบลงมาคือรอบขาย รอบขึ้นไปคือรอบซื้อ เราหาให้เจอว่ามันซื้อเยอะที่ราคาไหน มันขายเยอะที่ราคาไหน นั่นแหละครับ คือระดับของราคาที่รายใหญ่ซื้อแล้วรายย่อยดอย หรือก็จะเป็นอารมณ์แบบนี้ คือเป็นจุดที่มีการแลกเปลี่ยนกันระหว่างใหญ่กับเล็ก ดังนั้นคือ ถ้าราคานั้นเป็นรายย่อยซื้อครับ เวลามันลงมา retest มันลงมา retest หรือว่ามันขึ้นไปทดสอบเนี่ย รายย่อยมันจะออกอาการนะครับออกอาการคือเวลาชนแนวรับแนวต้านแล้วเนี่ยแนวต้านที่เป็นมีแนวรับหรือแนวต้านที่มีปริมาณการซื้อขายเยอะในอดีตนะ มันจะออก sideway เลยชนแล้วงง ชนแล้วป้าง คือนึกภาพแบบนี้
อืม
นึกภาพว่ามีคนติดตรงนี้เป็นหมื่นคน เวลาราคาวิ่งมาชนระดับที่มีคนซื้อหมื่นคน เราเรียกว่ารายย่อยเนาะ แต่แสดงว่าพอชนไอ้หมื่นคนเนี่ยไอ้หมื่นคนเนี่ยมันจะกลับมาตกใจทันที มันจะชนแล้วมันจะออกมาขาย มันจะไม่ผ่านทันที แต่ถ้าไอ้ระดับตรงนี้ที่เรามองว่ามันเคยเป็นรายย่อยติดดอยเอาไว้ มันไม่ใช่ มันเป็นรายใหญ่ติดดอย คือมันมีแค่คนเดียว มันจะพุ่งทะลุผ่านไปได้ง่ายๆในไม้เดียวเลย แต่เมื่อไหร่ที่แนวนั้นมันเป็นแนวรายย่อย มันจะเป็นแนวที่แนวรับแนวต้านนั้นทำงานได้ทันทีเลย ดังนั้นนั่นคือ price pattern ชอบเกิดที่ POC ไม่ว่าจะเป็น POC หลักหรือเป็น POC ย่อยนะครับอ่ะเพื่อให้เห็นภาพ ในเมื่อผมอธิบายไปแล้วว่าเราใช้เกณฑ์ของ POC ในการมองว่ามันเป็นแนวรับหรือแนวต้าน และในเส้นสีแดงๆ ตรงนี้แหละครับ มันเป็นจุดที่ผมใช้ในการมองว่ามันเป็นแนวที่มีคนติดราคานี้เยอะในอดีตนะครับอ่ะเราจะเห็นเส้นสีแดงนี้ก็ทำงานเห็นไหมครับทำงาน ตรงนี้ก็คือทำงาน
อืม
ตอนนี้มันสามารถเบรกขึ้นไปได้แล้ว พอมันเบรกขึ้นไปได้แล้วเนี่ยแนวต้านถัดไปก็คือ 314 เยน ซึ่งเป็นแนวที่เคย สามารถต้านได้เหมือนกันนั้นเวลาเราดูโซนก่อนว่า โอกาสที่มันจะเบรก260 เยนแล้วมันจะไป315 เยนมันมีโอกาสแล้วนะ ดังนั้นก็คือมองว่าตอนนี้คือตัวยางพารามันเป็นเทรนขาขึ้นเนื่องจากว่ามันเบรกโซนล่างขึ้นมาแล้วขึ้นมาเล่นอยู่โซนบน ต้องบอกว่าโซนนี้คือโซน up โซนนี้คือโซน down พูดแบบนี้ดีกว่านะครับดังนั้นถ้าเกิดตัวยางพาราสามารถที่จะเทรดเหนือ260 เยนได้นานๆนะก็เป็นนิมิตหมายที่ดีที่ยางพาราจะขึ้นไปทดสอบ315 เยน ประกอบกับตอนนี้คือฤดูยางพาราตอนนี้คือขาดมากๆนะครับเริ่มเข้าสู่หน้าร้อนแล้วก็ยางพาราเนี่ยขาดตลาด
โอ้
คือยางพาราเนี่ยมันได้รับ ตัวเรื่องของตัว demand มาจากตัวล้อของรถไฟฟ้า EV เป็นตัวช่วยอยู่แล้ว แล้วก็ช่วงปีที่ผ่านมาครับ supply มันขาดจากอันที่หนึ่งเลยคือ เรื่องของตัวเอลนีโญที่เกิดขึ้นนะครับทำให้สภาพของโลกของประเทศไทยเองเนี่ยค่อนข้างร้อนพอร้อนเสร็จปุ๊บเนี่ยน้ำในต้นยางไม่มีพอน้ำไม่มีเนี่ยน้ำยางพาราก็จะออกน้อยกว่าปกติเรียกได้ว่ายางพาราหายจากประเทศไทยไปเลย 30-40% อันที่สองก็คือเราเจอปัญหาโรคของใบร่วงนะครับในประเทศไทย ทางภาคใต้ตอนล่างกับภาคใต้ตอนบนทำให้ปริมาณยางหายไปอีกประมาณ 10-15% ส่งผลให้ยางพาราเนี่ยปรับขึ้นมาตอนนี้จะ70 บาทแล้วจากเดิมราคายางพาราเนี่ยอยู่ที่เฉลี่ยประมาณ 40-45 บาท ต้องบอกว่าขึ้นมาประมาณเกือบ 50-60% ในระยะเวลาไม่ถึง 2-3 เดือนนี้นะครับแล้วก็คาดว่าตอนนี้คือตัวภาคใต้เนี่ยก็จะเข้าสู่หน้าร้อน ยิ่งจะไม่มีน้ำเข้าไปอีกนะยางพาราก็จากตัว physical นะครับที่เราเห็นด้วยสายตาเราเนี่ยแหละเราก็จะวิเคราะห์ได้ว่าเฮ้ยยางมันขาดจริงๆนะแล้วเรามองย้อนกลับมาในเรื่องของ technical term เนี่ยนั่นคือมันก็โอกาสมันก็คงต้องเป็นเทรนขาขึ้นแหละนะนั้นพอเรามองว่าทั้งในแง่ของตัวปัจจัยพื้นฐานกับตัว technical มันเอื้อที่จะให้มันเป็นเทรนขาขึ้นการที่เราเข้าไปเทรดในตลาดที่เรารู้สึกว่าเราวิเคราะห์มาทั้งสองฝั่งแล้วมันน่าจะได้เปรียบเนี่ยนั้นตอนยางพาราเนี่ยเบรก260 เยนก็ต้องมีของนะครับแล้วก็ต้องไปทำกำไรที่ประมาณ315 เยน
เนี่ยเห็นไหมต้องไปที่ญี่ปุ่นเนี่ยนะทำไมเราไม่มีในประเทศเราเองนะน่าเจ็บใจไหม นะ ต้องไปพึ่งญี่ปุ่นน่ะที่บอกทำไมรัฐบาล ใช้เงินเนี่ยดูลักษณะใหญ่ๆวะนะจากฐานเนี่ย1 2จุดซื้อมันแถวเนี้ยฮะเห็น1 2มันดูจากฐานนี่นะเราดูมันจากฐานกับประมาณแถวนี้นะ ขึ้นไปยอดประมาณแถวนี้ นะเพราะฉะนั้นคุณก็ดูว่า 70-80% เนี่ยที่มันเป้าหมายอ่ะ พอถึงวันเนี้ยคุณขีดเส้นได้แล้วว่าเป้าหมายคุณอยู่นี่ 78.6 88.7 เนี่ย แปลว่าคุณอยู่ตรงนี้ เนี่ย คุณก็รู้แล้วว่าเฮ้ยราคาเมื่อมันลงแล้วมันจะลงมาถึงตรงนี้ ชาวสวนยางทำยังไง เทวดาเลี้ยงสิครับ เพราะราคามันลงเนี่ยเรื่อยๆแต่ถ้าราคาขึ้นก็โอ้ให้น้ำให้ปุ๋ยเต็มที่เพื่อจะกรีดได้อย่างเยอะๆอย่างน้อยมันยังคิดได้อะนะหรือว่าพอขึ้นไปถึงตรงนี้ปั๊บพอมันเริ่มลงนะดูเป็นเดลี่ ถ้ามีตลาดให้เขานะไม่ต้องกลัวว่าเขาจะไม่รู้เรื่องหรอก คนพวกนี้นะฮะ พอมีเงินมาล่อเขารู้เรื่องกันหมดอ่ะ กระเป๋าตังค์แอปเอิบอะไรแม่ค้าใช้กันคล่องเลยนะ <laughs> เรายังงงๆอยู่ เขารู้เรื่องอ่ะนะพอขึ้นตรงนี้ปั๊บเนี่ยมันขึ้นสูงไปเรื่อยชาวสวนยางกระดิกระดาดีใจพอมันแดงทำไง ขายในสต็อกออกให้หมดสิครับ มันแดงเนี่ย พอมันเขียวแรกล่ะเก็บสต็อกเต็มที่สิครับ แต่ขายออกให้หมดจะไปขายที่ไหนขาย short เนี่ยครับ แล้วเก็บสต็อกเต็มที่จะซื้อจากใครซื้อ long นะครับเห็นไหม long เพราะนี่เป็น futures เนี่ยอย่างน้อยมันคิดได้ นะเพราะฉะนั้นมันลงมาเรากะว่าลงมาตรงนี้นะ เรา ล่วงหน้าเลยแล้วมันลงมาจริงไหม เนี่ยครับถ้ามันจะไม่จริง เห็นไหมพอเข้ามาถึงตรงนี้ทำไงถึงเป้าแล้วครับชาวสวนทำไงเฝ้าดูครับมีสัญญาณกลับตัวหรือยัง ถ้ากลับตัวทำยังไง ก็เก็บสต็อกเต็มที่สต็อกนี่จะเก็บเป็นรูปไหน long position ก็ได้หรือ call option ก็ได้ ถ้ามีตลาดให้เขาเนี่ยเขาได้คิดได้บ้าง ไม่ใช่ว่าโอ้โหอยู่ใต้อำนาจของเถ้าแก่ โรงยางอย่างเดียวพอมาถึงตรงนี้ถึงเป้าหมายปั๊บเราลองขยายดู เนี่ยขยายดู เห็นไหม มันเริ่มมีฐานเห็นไหมหญิงอยู่ฐานยกขึ้นด้วยซ้ำ higher low ด้วยซ้ำเนี่ย เป็นการฟอร์มตัวแล้วตรงนี้ higher low ชัดๆเนี่ย เราก็ขีดเส้นของมันตรงนี้เป็น harmonic pattern ตัวแรกที่ higher low เนี่ย1 2ลงลึกไปหน่อยมันไม่ขึ้นทันที sideway โอเคไม่เป็นไร แล้วเข้าซื้อที่เขียวแรกตรงนี้ นะ เราก็นั่งรอจนกว่าจะมีเหตุการณ์เปลี่ยนแปลง เนี่ยก็ขึ้นไปถึงตรงนี้เห็นไหมฮะพอขึ้นถึงตรงนี้ปั๊บเนี่ยก็ lower high lower high แล้วเปลี่ยนเป็นแดง ก็ไปขายตรงนี้ นะ คืออย่างน้อยเนี่ย ชาวสวนยางที่ทำอะไรได้บ้างอ่ะคราวนี้เราไม่พูดถึงแล้วเพราะว่าอย่างไงรัฐบาลเขาไม่ฟังเสียงเขาให้ไปง้อญี่ปุ่นแทนเราดูสภาพอย่างนี้เราทำอะไรได้บ้างดูภาพรวมก่อน นี่1 2 3กำลังจะขึ้นสร้างฐานอยู่ นะฮะอีกไม่นานละครับระเบิดเถิดเทิงและทำนิวไฮแน่นอน เพราะฉะนั้นชาวสวนยางอย่าขายสวนยางนะฮะอดทนอีกนิดนึง นะฮะ ได้เห็นนิวไฮแน่นอนครับชาร์ตอย่างเงี้ย1 2 3เนี่ยยังไงต้องสูงกว่า1 นะลองเข้ากฎกับมันทุกประการเห็นไหมเข้าถึงตรงนี้แล้วปรับตัวเห็นไหมแล้วอเล็กเนี่ยก็1 2แล้วปรับตัว ใช้ได้ครับใช้ได้ขึ้นแน่นอนนะอันนี้กราฟอย่างนี้ขึ้นแน่นอน นะครับ ก็ดีใจกับสวนยางด้วย
อืม
ก็ฝากถึงรัฐบาลว่า
ครับ
เอฟเฟกนะเอาไว้เถอะครับ เราลงทุนไปตั้งเท่าไหร่แล้วอะนะอยู่ๆบอกว่าไม่มี volume ปิด ไม่มี volume คุณก็ปลดกรรมการผู้จัดการสิครับ ให้คนทำงานอื่นเข้ามาแทนคือของอย่างนี้เราต้องมีนะประเทศเราเป็นผู้ผลิตนะฮะเอาเพื่อฝันกันไปไม่รู้ไม่คงไม่มีใครฟังแล้ว